อ่ะเปิดภาพมาคลิปนี้อยู่กับบรรยากาศการเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ครับผมมีภารกิจให้เดินทางอีกแล้วครับพี่น้องผม บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วช่วงเช้าๆแดดร้อนครับผม อ่าก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศทุกหม่องทุกที่ครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านบ้านอีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมาทักทายกันช่วงนี้ พ้อกันอยู่ในรถอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องมีภารกิจให้เดินทางอีกแล้วครับพี่น้องผมมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ จะไปร่วมงานครับพี่น้อง จะไปร่วมงานทางเทศบาลเพิ่นครับผมเนื่องจากว่าทางเทศบาลเพิ่นก็มี อ่าหนังสือมาเชิญนะครับให้ไปร่วมงาน เพราะว่า มื้อนี้ก็จะทางปลัดนะครับปลัดเทศบาลตำบลนะครับผมเพิ่นก็จะ อ่าย้ายนะครับผมจะย้ายไปอยู่ จากตำบลโนนตาลอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับผมจะไปที่ เอ่ออำเอ่อตำบล เสลภูมิครับผมจะไปอยู่เสลภูมินะครับผมไปเทศบาลเสลภูมินะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องผม ซึ่งเพิ่นก็มีหนังสือมาเชิญครับพี่น้องก็ไปร่วมงานนะครับผมไปร่วมงานนำเพิ่น ซึ่งก็แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดงานนำกันนะครับพี่น้องเฮ็ดงานในเทศบาลนำกันครับผม เพิ่นก็มีหนังสือมาเชิญให้ไปร่วมงานก็เลยสิไปร่วมนำเพิ่นจักหน่อยครับผม ไปร่วม ส่งนะครับ งานเลี้ยงส่ง ปลัดเทศบาลตำบลโนนตาลครับผมเพิ่นจะย้ายไปอยู่ที่เสรภูมินะครับพี่น้องเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องผม เพิ่นก็เคยเหตุการณ์เหตุงานนำกันครับพี่น้องแต่กี้ก็เคยร่วมงานนำกันนะครับ วันนี้เพิ่นก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นครับผมเพิ่นก็มีหนังสือมาเชิญก็จะไปร่วมเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ ก่อนจะไปก็ชมบรรยากาศการเดินทางด้วยกันครับผมโอ้รถ ให้ยูเทิร์นรถก่อนครับพี่น้อง บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ สิตกอีกบ่บุเบิ่งเมฆเต็มเลยครับพี่น้องมื้อเช้านี่แดดแจ่มแต่เช้าเลยครับผมวานฝนที่ผ่านไป มันสิมาอีกบ่น้อเอ้ยฟังข่าวมื้อเช้านี่ก็ว่าฝนสิมาหนักเด้ครับพี่น้องสี่ภาคแต่บ่ได้เบิ่งชัดเจนนะครับผม เลื่อนไปผ่านเห็นพอดีก็บ่ได้เบิ่งครับผมพอดีก็ออกมาข้างนอก มื้อนี้ก็งดงานในสวนในหน้าไว้จักหน่อยก่อนครับผมเดี๋ยวไปร่วมงานนะเพิ่นจะข้าวก่อนครับผม ถ้ามีเวลากลับมาก็จังสิไปเหตุการณ์เหตุงานต่อครับผมมื้อนี้งดงานงดการไว้จักหน่อยก่อนครับผมงดงานทั้งบ้านไว้จักหน่อยก่อน อ่ะพอกันกับบรรยากาศการเดินทางครับพี่น้องก็อยู่ว่าไกลหรอก จากบ้านพ่ออุบลไปก็ประมาณหนึ่งหลักกิโลครับผม เนี่ยแดดออกแล้วครับผมเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มอยู่ บรรยากาศก็ได้ ไปไปครับพี่น้องเดินทางครับผม ไปร่วมงานน้ำเพิ่นจังหน่อยก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เพิ่นก็คงจะเห็นเป็นคนสำคัญผู้หนึ่งแหละครับผมมันจึงเชิญมานะครับผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับผม เคยร่วมงานกันมานะครับ เพิ่นก็จะเห็นเป็น คนสำคัญเนาะครับผมเป็นจังได้เรียนเชิญกลับไปร่วมงานให้เกียรติเพิ่นจังหน่อยครับผม ส่งเพิ่นไป รับตำแหน่งที่ใหม่ครับผมเพิ่นก็อยู่มานี่หลายปีแล้วครับพี่น้อง เพิ่นมาอยู่นี่หลายปีก็ถึงกำหนดการโยกย้ายนะครับผม ราชการนะครับผมก็จะเป็นจังซี่แหล้วครับพี่น้อง เพิ่นจะโยกย้ายไปเรื่อยบ่ได้อยู่ ตลอดนะครับผม ถึงเวลาก็ต้องโยกย้ายไปเรื่อยๆเพื่อ ยกระดับของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนี่คือ เส้นทางราชการนะครับพี่น้อง ซึ่งหมู่พวกก็จะไปได้ยังบูนัดกันกับเพื่อนนะครับเพื่อนรักกันเพื่อนสามคนไปได้ยังบูนี่ ท่านได้โทรถามกันอยู่เมื่อเช้านี่ก็โทรมาหากันนะครับผม มันไปถึงหรือยังบูนี่ นี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับผมอยู่ตรงข้าม กับโรงเรียนลูกสาวเนี่ยครับผมอยู่ใกล้ๆเองนะครับผม วิ่งรถกับบ่โดนครับพี่น้องมาถึงสิบนาที ห้านาทีหกนาทีก็ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วนะครับผม วันนี้ก็พอกันใน เปลี่ยนรูปแบบครับผม เปลี่ยนรูปแบบจังหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะพ้อกันอยู่หน้าการหน้างานครับผมพ้อกันอยู่ ในช่วงเหตุการณ์เหตุงานครับผมวันนี้พ้อกันอยู่ ข้างนอกครับผม ไปร่วมงานจังหน่อยครับผมนี่ถึงแล้วครับพี่น้องพอตอโนนตาลมีคนมาเป็นห้องนี่เนาะ นี่ครับ เป็นเทศบาลตำบลโนนตาลครับผม มีคนมาไปบุ จอดข้างนอกนี่เราบ่ได้เอารถเข้าไปในหรอก เข้าไปในย่านน้อยหมองจอดครับพี่น้องผม จอดได้บ่เนาะนี่เนาะคืออยู่ตรงกับทางแยกเนาะ อยู่ตรงกับโอ้ทางเข้าตัวนี้ ทางเข้าตัวนี้ ไปจอดฝั่งปุ่นดีกว่า ไปจอดฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเฉอะแฉะครับผม จอดฝั่งนี้ดีกว่า นี่ละหน้าเทศบาลครับผม เดี๋ยวจอดกะสิโทรหาเพื่อนจังหน่อยครับผมว่ามาหรือยัง ทีมงาน ทีมงาน เพื่อนรักนะครับผม อ่ะถึงแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปในงานครับผมเดี๋ยวจังพอกันไหมสำหรับคลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องผมเดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อน เดี๋ยวจังพอกันไหมคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ จะลาพี่น้องไปซ้ำนี้ครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม